ดิฟเฮ้ย น้องขับผิดเลนโอ้ดีนะพี่ขับผิดเลนเหมือนกันก็เลยปลอดภัย ไม่มีเกมเล่นเลยเว้ย เดี๋ยวก็ตี 3:16แล้ว เล่นเกมอะไรดีวะ ไปดูเกมใน Steam ดีกว่ามีเกมอะไรน่าเล่นบ้างนะ อยากเล่นเกมผีจัง เกมผีเกมอะไรดีนะเฮ้ย เกมอะไรเนี่ย โอ้ย ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ เฮ้ย น่าเล่นจัง Until Dawn แต่ยังไม่ใช่ มันต้องเป็นเกมผีที่อุ้ย เกมอะไรอะ Night Driver คืนหลอนซ่อนทางเอา คนไทยด้วยมาดิ ลองเลยแล้วกัน ปั๊บ เอาล่ะทุกคนเรามาอยู่ในเกม ไปหนึ่งลดเสียงเกมเลย อุ้ย โอ้โหมีหลาย ending ด้วยดิ เราอยู่ในเกม Night Driver คืนหลอนซ่อนทาง กด ESC เพื่อ skip ฉันไม่เคยรู้เลยว่าที่คืนอันนี้คือเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตฉัน ตอนใกล้ที่คืนฉัน เลดโลดช่างมันเถอะไป ไม่สน ไม่ฟัง ไม่อ่าน โอ้จ้าจัง Spacebar to skip อะไรวะ ไม่อะ ไม่อะนะครับ ตอนนี้เราค่ะ เปิด audio ได้ มีพระ เฮ้ย มีกระจกมองหลังด้วย มียัน โอ้โห มีขนาดนี้ผีจะกล้ามาเหรอวะ มีต้นไม้ โอ้โห เฮ้ย ทำไมกูเหมือนจะขับตกทางตลอดเลยวะ มันไม่มีอะไรหรอก ดีได้ปะ เอาดีไม่ได้ อ๋อก็คือเราต้องขับไปเรื่อยๆ อย่างนี้เหรอ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย โอ้ยเลี้ยวยากจัง โอ้ยควัน อะไรไม่มีอะไรเลย ด้านขวามีอะไรวะไม่มี เฮ้ยมีศาลเฮ้ยศาลนี้อะไรศาลา นะครับ ไม่มีคน วัดสัมแม่ทุเรียน มวยไต่มีอะไรอีก อะไรข้างหน้าระวังช้างป่าได้ครับขอบคุณที่เตือนครับ ช้างป่า แล้วเราจะขี่ไปถึงไหนอะ Night Driver อาจจะเป็น It's gonna be a long day หรือเปล่าค่ำคืนที่ยาวนาน นี่มันศาล อะไรช้างโอเคครับ ซีบ้าชาย น่าจะเป็นสวนสัตว์ม้าลายหรือเปล่า ม้าลายประกายแสง เฮ้ย Turn left if you see anomaly เอ้า anomaly คืออะไร ผิดปกติเหรอ เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรอยู่สารเขาไม่รู้คิดเองไม่มีอะไรหรอก โอ้ย เอา อ๋ออาจจะทะลุอุโมงค์ออกมาแล้วเออคิดในแง่ดีหน่อยดิ อะไรอ่านไม่ทัน ระวัง ระวังอะไรวะ แง่แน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 ่ ไอ้โคตรมันอะเกมเลยเนี่ย เอากูไปขี่รถเหรอ บลืน ถ้าเป็นดีฟไงว้ายเฮ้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 ย กดชิปคืออะไรวะ ไม่รู้ ไม่รู้เลย แง่ แน่ เฮ้ย ขอโทษครับผมจะไม่สนขับรถอะไรก็ไม่รู้แล้วครับ ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยมันกลับมาที่นี่อีกครั้งทุเรียนมวยไทย หรือเราต้องไปทางซ้ายวะ ระวังช้างป่านะครับขอบคุณครับที่เตือนประโยชน์นี้ไม่เคยพูดละ เฮ้ยดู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 เข้าโค้งเข้าโค้งแบบดีฟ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  ขอโทษขอโทษไม่เอาละไม่ดีละไม่ดีละ เฮ้ยมองข้างหลังได้ด้วยกระจกมองหลังก็มี ซึ่งมันต้องมีอะไรมาข้างหลังแน่ๆเว้ย ตอนนี้3 นาที ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คุณผู้ชมทั้งหลาย ไปทางซ้ายก็ได้ไปทางซ้ายก็ได้อะ เออ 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 กูขี่รถมานานแล้วนะเมื่อไหร่กูจอดจากตรงนี้ได้ กูขี่เลนไหนละอ๋อเลนขวาขอโทษขอโทษ บืน เปิดเพลงได้ปะ
ยามค่ำคืนมืดมืด
อุ้ย
อากาศหนาวเหน็บ
โอ้ย
ขับรถคน
ไม่เอาไม่เอาติดลิขสิทธิ์เยอะโอ้ย หนูชนค่ะ อ๋อกระจกหลังมันมองงี้เหรอถ้าเพิ่งมองคนดูกระจกหลังเพิ่งรู้แล้วเนี่ย เพิ่งเคยมองกระจกหลัง ไปกันต่อครับ วัดสัมแม่ทุเรียนแล้วก็มวยอุ้ย เสียงอะไรวะ อุ้ยช้าง โอ้ยโอ้ยอย่าชนผมพี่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 ชายผม พี่ผมขอโทษพี่พี่อย่าทำอะไรผมเลยพี่ พี่พี่พี่ผมขอโทษพี่พี่พี่เอาผมไปด้วยพี่ พี่ผมเบรกแล้วพี่พี่อย่าพี่ พี่ อุ้ยขอโทษพี่ขอโทษขอโทษผมขอโทษพี่ผมขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ยผมขอโทษพี่ผมขอโทษ ผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมขอโทษ ผมขี่รถผมไม่ดูเองผมเบรกไม่อยู่ ผมยังไม่รู้เลยปุ่มเบรกคือปุ่มอะไร ยังไม่รู้เลยว่าปุ่มเบรกคือปุ่มอะไรอะ เฮ้ย ช้างตาแดง การกล้วยเหรอสวัสดีสวัสดีพี่พี่ผมขอไปหน่อยนะ พี่นะผมพี่นะผม ไม่วิ่งตามกูปะไอ้ที่นี่จะแข่งไอ้นี่จะสู้ไอ้นี่จะสู้ไม่ไหวไม่ไหว ต้องไปทางไหนอะ Turn left if you see anomaly ไปทางซ้าย เลข3นี่คืออะไร อ๋อเราต้องขี่วนอย่างนี้ไปให้ถึง7 โมงเหรอลองดูลองดูลองดู แต่ผมไม่เอาจบหรอกผมเล่นเอาสนุกอะ ระวังจิงโจ้ โอ้ย เมื่อกี้ผมเจอพี่ชายสุดหล่อเป็นช้างยักษ์ ก้านกล้วยของฉัน ดิฟ กดชิปเหรอจะเจอก้านกล้วยไปเนี่ย ก้านกล้วยชบอแก้ว ระวังช้างป่าได้ครับโอ้โหเมื่อกี้เจอแล้ว เกือบตกคลองไอ้เหี้ยช้างแค่จะเดินผ่านแต่มันจะเอาผมไปด้วยอะ ดิฟเฮ้ย น้องขับผิดเลนโอ้ดีนะพี่ขับผิดเลนเหมือนกันก็เลยปลอดภัย <laughs> พี่ขับผิดเลนเหมือนกัน โอ้เราไม่ได้เหมือนกันจริงๆเลยว่ะง่วงจอดพัก ที่รักคอยอะไรเออ ขอโทษขอโทษพี่ผมขอโทษพี่ สีบ้าชายที่เดิมอะไรอะไรอันนี้ก็ปกติไหม ไม่ปกติอ่ะไม่ปกติไม่ปกติอ่ะไม่ปกติอ่ะ หรอไม่รู้มันจะกลายเป็นเลข4ป่ะหรือมันจะกลายเป็นเลข1ไม่รู้ทดลองอยากรู้ต้องพิสูจน์ เฮ้ยกลายเป็นเลข4ว่ะ อยู่ไหนเนี่ย ที่เดิม ล็อกรถยังล็อกรถไง ขับรถยี่ห้อซีบ้าคล้ายๆฮอนด้าหรือเปล่า คล้ายรถเดี๋ยววะพูดไปเรื่อยแล้วไปกันต่อดีนะช็อตเมื่อกี้แบบหูยขับผิดเลนพอดีเลยปลอดภัยไง <laughs> ขับผิดเลน <laughs> บลืนแหวน ลำละบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหลก็ต้องหาดทรายดักทุเรียน ดู มันสลับป้ายกันปะวะ เออน่าจะสลับป้ายส่วนอันนี้ผิดปกติแล้วอันนี้เริ่มผิดปกติแล้ว หรือเปล่าไม่รู้ กูขับผิดเลนไงมาดิเดี๋ยวกูเจอเหมือนเดิมเฮ้ย เดี๋ยวแม่งดิฟใส่กูไอ้เหี้ยคนยิ่งกลัวการถูกรถชนอยู่ ขออนุญาต ดูง่วงจอดพัก ซีบ้าชายอีกแล้วแต่เมื่อกี้เห็นป้ายมันสลับแสดงว่า เราต้องไปทางซ้ายใช่ปะ ระแวงวะ เอ้ยง่ายง่าย มันจะกลายเป็นเลข5ใช่ปะ เฮ้ยใช่วะ ระวังช้างป่าไร้เหล่า ครับผมกำลังไปทางเดิมครับ อันนี้คืออะไรเราอยู่ใต้ปะเพราะว่าต้นไม้เหมือนต้นไม้ใต้เลยต้นไม้ใต้ท่าตาไปเดียววะ เฮ้ยระวังทางโค้งแบบงูนะครับบลืนตรึน แง่น ดิบแมน เออ สารเหี้ยอะไรศาลาพูดผิด นี่ไงวัดสำแซ่จูเลียนแล้วก็มวยไทย มีแค่นี้ บืน โอ้ย นี่อ่ะกูคลองสองเลนมาดิบลืน อันนี้ปกติปะ ถ้าปกติเราต้องไปทางตรงกลาง ใช่ลองดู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  เอา Skip this scene คือยังไม่เห็นอะไรเลยอะจริงๆ อ๋อ ก็ ด้วย ได้เสียงเขียด อ๋อ มันก็เหมือนเกมไอ้18ปะที่จำอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ๋อ ขี่ๆไปเถอะ มันไม่เห็นมีอะไรเลย หรือเรายังไม่เจออะไรวะ เจอแต่ยักษ์ช้างตาแดงก้านกล้วย หลุดมาจากก้านกล้วย เฮ้ย เห็นอะไรปะทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นไฟแดงๆข้างนอกอะ คิดไปเองอาจจะเป็นแบบ พวกชาวบ้านตื่นเช้ามาเผาหญ้าอะไรพวกนี้ คิดไปเองคิดเองคิดเอง ไม่มีแล้ว เฮ้ย วิ ตัวอะไร พี่ชาย พี่ชายไปแล้วพี่ พี่กลับบ้านกับผมไปเปล่า พี่กลับกับผมเปล่า เฮ้ยแล้วคุณไปชวนใครขึ้นรถเนี่ย ไม่มีเลยผมไปก่อนนะพี่ บ๊ายบาย พี่เขาเป็นไรวะ อย่าขึ้นมานะ เฮ้ยอันนี้สลับกันป้ายเนี่ย มีพี่ชายยืนร้องไห้ด้วย ไปต่อดีกว่า เฮ้ยเราแวงหลังแปลกๆว่ะ ผมเห็นอะไรไม่รู้ในแมปในกระจกหลังเมื่อกี้ที่เป็นรอยเส้นแดงๆ อาจเป็นช็อตผมดีฟหรือเปล่า อ๋อ spacebar คือเบรกจริงด้วยโอเคโอเค ง่วงจอดพัก นะครับ แล้วพี่ชายคนเมื่อกี้เขามาทำอะไรตรงนี้วะ อ่ะน่าจะแบบสื่อว่าแบบผิดปกติ เราก็ไปทางซ้าย แค่นี้เอง ทำไมมีฟุตบาทตรงนั้นวะ ก็จะกลายเป็นเลข2อ๋อเกมก็มีแค่นี้เหรอ ก็ดีก็เพลินดี เราเล่นไปอีกสักพัก คืนนี้พระจันทร์สวยดีนะครับ ปฏิทินนานับร้อยวันไปนี่เมื่อตามไม่ผมเจอไฟตรงเนี้ย เฮ้ยรอบนี้ไม่มีว่ะ อ๋อน่าจะเห็นละโอเคเพราะมันมีอยู่ ช่องมันไม่เกี่ยว จะดิฟแหวเฮ้ยเกือบ ดิฟดิฟดิฟโอ้โหเล่น Forza Horizon ดิฟยังโหด อ้าวพี่ชายไม่อยู่ละ วัดสำเซ ทุเรียนแล้วก็มวยไทย ระวังช้างป่าได้ครับ ไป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  ไม่เป็นไรเลย ง่วงจอดพักครับผม สนี่คือปกติใช่ปะ ถ้ามัน ไม่ปกติถ้ามันปกติเราจะไปทางนี้ มันจะกลายเป็นเลขศูนย์อีกแล้ว อะไรวะ อะไรวะ ขี่รถชิวๆเล่นๆก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรเลย ขี่รถชิวๆ อุ้ย ไฟมัน อ๋อปิดไฟรถได้ด้วยวะ เพิ่งรู้แล้วเนี่ย ตีเป็นไงแต่ ขอโทษ ไม่มีอะไรเลย วัดสำเซ จูเลียนมวยเดย ศูนย์ฮะมันมีด้วยเหรอวะเบอร์ติดต่อไม่เคยเห็นนะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เอามันคือเสียงรถก็ตกใจก็ว่าทำไมดังจัง แล้วนี่ว่าปกติเราต้องทำอะไรอ่ะเราไปทางซ้ายแล้วกันถ้ารู้สึกว่าปกติถึงจะรู้สึกว่าป้ายไม่ปกติก็เถอะ มันมีด้วยเหรอว่า0 5 5 5อะไรก็ไม่รู้ เอาอันนี้คือปกติเหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาไลฟ์ นี่แหละ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเดี๋ยวผมแบบถ้าระหว่างไลฟ์แล้วผมเจอช็อตอะไรเดี๋ยวผมตัดมาลง แค่นั้นครับขอบคุณที่รับชมครับไม่มีอะไรเลยผมไม่เจออะไรเลย